เมื่อมาถึงจังหวัดอุดรธานีแล้วค่ะ สิ่งแรกเราก็ตรงมาที่ศาลหลักเมืองเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เริ่มต้นที่หลวงพ่อพุทธโพทองค่ะ ส่วนเสาหลักเมืองนะคะ จะสร้างด้วยไม้คูนยาว ห้า เมตรเศษ ฝังลึกลงไปในพื้นดิน สาม เมตร บรรจุยันแล้วก็แก้วแหวนเงินทองต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ในเมื่อมาแล้วเราก็เสี่ยง เซียมซี สักหน่อยนะคะ ได้ใบที่ ยี่สิบแปด ค่ะ คำทำนายออกมาดีทีเดียว ปิดท้ายด้วยการสักการะท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงเพื่อความดังปังในชีวิตค่ะ วันนี้เราก็จะไปดูดวงที่ Subaru สาขาอุดรนะคะ เราก็เริ่มต้นวันทำงานค่ะ ด้วยการไปหาข้าวเช้าอร่อยๆในจังหวัดอุดรทานก่อน โดยขับรถ Subaru ที่เราได้มาไปเลยนะคะ สตาร์ทด้วยใช้เพียงมือกดปุ่มง่ายมาก รถดูเหมือนคันใหญ่นะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขึ้นมาขับก็มองวิสัยทัศน์ได้สะดวกสบายเลยค่ะ จะใช้งานขับในเมืองก็ง่ายมากค่ะ เพราะว่ามีเทคโนโลยีเสริมความปลอดภัยระดับโลกที่เรียกว่า EyeSight เพื่อช่วยในการหยุดระวังแล้วก็ไปค่ะ แล้วเราก็ได้อาหารเช้าทานแล้วค่ะ ชื่อว่าร้านอันนอนะคะ เป็นอาหารเช้าและอาหารเวียดนามค่ะ สไตล์โฮมเมดเลย ซึ่งมาถึงถิ่นแล้วเราก็จะทานอาหารเช้าแบบเดิมๆไม่ได้ค่ะ ซึ่งรสชาตินี่ถือว่าดีมากๆ ราคาไม่แพงค่ะ เข้ามาประจำการที่ Subaru สาขาอุดรแล้วค่ะ วันนี้มีงาน Subaru Super Motor Show ค่ะ รับโบนัสสูงสุด สามแสนห้าหมื่น กันไปเลย ทดลองขับรับของที่ระลึกฟรีแจกจัดหนักจัดเต็ม หรืออยากให้แม่หมอดูฤกษ์ออกรถก็ได้นะคะ แวะมาหากันที่ Subaru สาขาอุดรเลยค่ะ จากการทดลองขับ Subaru Forester ด้วยตัวเองนะคะ ปลื้มมากกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติค่ะ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเคลื่อนที่ แล้วก็แจ้งเตือนด้วยว่าเมื่อไหร่ที่รถออกจากเลน ซึ่งทำให้การขับรถเป็นเรื่องง่ายมากๆ ทดลองมาขับได้ที่ศูนย์ Subaru ทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณลูกดวงทุกคนที่ได้มาเจอกันวันนี้นะคะ ขอบคุณ Subaru สาขาอุดรค่ะ ขับขี่ปลอดภัยด้วยรถ Subaru นะคะ พบกับแม่หมอและทีม horocenter ในโอกาสต่อไป บ๊ายบายค่ะ